สวัสดีค่ะ พอเข้าพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะ สกาศบ้านเรานะคะ จะมีอากาศอย่างไรตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่ตัวอากาศผิวพื้นนะคะ ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมชนิด IR นะคะภาคใต้ตอนล่างมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ด้านชุมพรนะคะตัวไม่พอกลุ่มฝนค่ะ และทิ้งผะนะคะ มีฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดพัทลุงค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 36.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอผาแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 20.3 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนภายใน24 ชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะบริเวณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 3.6 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกและสกาศทั่วไปนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-36 องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจะเป็นลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ขาดไม้สวากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะมีฝนร้อยละ 10ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ตอนล่างนะคะวันที่ 19 มีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ 20ของพื้นที่ช่วงที่ 20 ถึงวันที่ 25 นะคะจะมีฝนลดลงเหลือร้อยละ 10ของพื้นที่ค่ะ จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน